มาวันนี้คือผมเนี่ยเพิ่งได้ตัวมาใหม่นะคือแรงกว่ามังกรด้วยเราจะมาทำคลิปขอโทษก๊อตเพื่อนรักกันนะคือไอเซียน่ะมันให้ตัวนี้ผมมา2ตัวเราก็จะส่งต่อให้เพื่อนผมนะครับเดี๋ยวโทรหามันก่อน โหลเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนมีอะไรนี่
เรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์เราขอโทษได้ไหมมานิดเปิดกล้องได้ไหมเพื่อนเรามีอะไรจะเซอร์ไพรส์
ได้ได้ได้
มานี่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 
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตามมาตามมาตามมาเอ้ยโดน steal ว่ะแป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึงเพื่อนเราจะมาขอโทษเพื่อนอ่ะเพื่อนรู้ไหมแบบเพื่อนขึ้นมาชั้นสาม
อุ้ย อุ้ย
ขึ้นมาชั้นสาม
มึงเปิดบ้านให้กูดีมึงเปิดบ้านให้กูดี
เอาหรอกูลืมเปิดบ้านหรอ
โอ้โหเฮ้ยตัวเครือเหรอมึงให้กูเหรออุ้ยตึกตัวอะไรวะม่วงๆอ่ะเหมือนฉลามที่มันเลๆป่ะวะอุ้ยเท่าไหร่วะเนี่ยเดี๋ยวกูดูแป๊บอุ้ยมันดูยากวะ
800M ต่อวิ โอ้โห
ไหนวะ กูหิวมากดูไงวะ
อันนี้ไอเซียนให้กูมาแต่กูนึกถึงเพื่อนกูไงคือเพื่อนรู้ไหมเพื่อนเราคนดูด่าเราเยอะมากเลยเราก็สำนึกผิดแล้วตอนเนี้ยเพื่อนบอกคนดูให้หน่อยให้หน่อยให้หน่อยได้ไหมกดติดตามเราก่อนอ่ะ
อืม คือมึง โอเคคนดูฝากกดติดตามเพื่อนช้างผมใหม่ด้วยนะครับคือมันให้ตัวผมแล้วนะครับคือไอเซียนเพิ่งให้มันมาคือมันเอาให้กูจริงเหรอ
ใช่กูรักมึงแค่ไหนเอาง่ายๆคือตัวนี้คนดูบอกว่าแรงกว่ามังกร
อุ้ย
กูก็เลยเอามาให้มึงเลยไง
สองตัวเลยใช่ไหมเนี่ยสองตัวเลยไหม
แถมเกลือด้วยแถมเกลือด้วย
อุ้ยใช่เหรอ
300 วิ
ได้เพื่อนได้เพื่อนได้เพื่อน
เอางี้เอางี้เอางี้มึงหยิบไปเลยกูให้มึงเลยเอาไปเลยเพื่อน
ไม่เอาแล้วมังกรเอานี้
ไปเลยเพื่อน
เฮ้ยมึงอย่าตีกูนะมึงอย่าตีกูนะเฮ้ย
เออไม่ตีไม่ตีไม่ตีกูเอาคืนให้
อุ้ยเพื่อนใจดีเกินอุ้ยมึงให้กูจริงนะเนี่ยอุ้ยมันให้ผมจริงคนดู
มาเอาเกลือมาเอาเกลืออุ้ยมึงล็อกบ้านทำไมเหมือนมึงกลัว
อุ้ย ไม่เอาหรอกกูก็มึงเลี่ยมเฮ้ยเพื่อนมึงใจดีไปคุณดูฝากไปกดติดตามเพื่อนผมด้วยนะ
เอ อ
ที่เลิกกดติดตามอ่ะ
อุ้ย
มันก็ทักมาผมอยู่ว่าเดี๋ยวกูจะคืนมันคืนจริงมันคืนจริงไอเซียนมึงให้มันมาเลยนี่
เออเอาไปเลยเพื่อนเอาไปเลยเพื่อน แรงกว่ามังกรอ่ะเอาง่ายๆเอาไปเลย โอเคยัง
อุ้ยขอบคุณนะเพื่อนโอเคโอเคเพื่อนคุณดูฝากกดติดตามไอ้ช้างด้วยนะ
โอเคยังมึงออกไปเลยมึงออกไปเลยกดออกไปเลยครับถ้าหาว่ากูเรียกผิดกดออกไปเลย
โอเคโอเคเพื่อนโอเคเพื่อนออกแล้วออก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 
โอเค โอเคยังดีกันก่อนสัญญาดีกันก่อนเกี่ยวก้อยก่อน
โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคดีกันดีกันเพื่อนดีกัน
โอเคเพื่อนโอเคเพื่อน โอเคไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคเพื่อน